สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหดทุกท่านนะครับ และแฟนๆ The Peepo Home and Garden นะครับ คลิปนี้เราจะมาทำการ เก็บสีใหม่นะครับ ในพื้นผิวหินเทียมของเราที่เราทำขึ้นครับ พอดีงานหน้างานที่เราเข้ามาก็คือหน้างาน ที่ดินมันทรุดลงไปนะครับ แล้วก็เกิดรอยแตกแยกขึ้นใหญ่ๆเลยนะครับ ประมาณ ห้าเซนครับ บางที่ก็ เกือบสิบเซน เราก็ทำการ ฉีดโฟมเข้าไปนะครับ ข้างในแล้วก็ฉาบด้วยปูน อีกทีหนึ่งเก็บพื้นผิวเรียบร้อย และงานทาสีก็ลงสีลงพื้นสีขาวนะครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะกลัว เวลาลงลงสีใหม่ทับไปนะครับ สีจะไม่กลมกลืน วันนี้เราจะมาทำให้ดูนะครับว่า วิธีการทำสี ใหม่ให้กลมกลืน กับพื้นผิวเดิมนะครับ หลายท่านอาจจะกลัวนะครับว่า ทามาแล้วมันอาจจะเป็นเส้นที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ เป็นเส้นรอยแตกร้าวแบบนี้ครับ เป็นเส้นแบบนี้นะครับ บางท่านอาจจะกลัวนะครับ แต่เราก็ จะมาทำให้ดูว่า เราทำสียังไงนะครับ ก็เหมือนกับการแต่งหน้าคนนะครับ ก็ใช้แปรงปัดไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนการแต่งหน้าให้ สีเป็นโทนเดียวกันกับพื้นผิวเดิมนะครับ เราได้ลอง ลงสี สีขาวไปแล้วนะครับ เพราะการทำให้พื้นผิวเป็นสีขาวนะครับ การทาสีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ทุกครั้งที่ลงสีเราก็จะลงสีขาวก่อน นี่โทนสีเป็นสี หิน เทาจางๆนะครับ ออกน้ำตาลนิดๆ เราก็จะลงตามร่องไปก่อนนะครับ วิธีการก็จะ อย่าทาเฉพาะตรงนี้นะครับ ให้ทาเลยมาขอบตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ปัดค่อยปัดเลยเรื่อยๆแบบนี้ ให้มันเหลื่อม ให้เป็นธรรมชาตินะครับ อย่าทาให้ เขาอยู่แต่บริเวณที่เราจะซ่อมนะครับ ให้เลยขึ้นไปนิดๆนะครับ เลยขึ้นไป นะครับ พยายามจุ่มน้ำไปด้วยนะครับ จุ่มน้ำ บ่อยๆ จุ่มน้ำแล้วก็จุ่มสี แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะลงตรงนี้ มันเข้มหรือเปล่า เราก็มาลงขอบก่อนนะครับ เอาทิ้งไว้ที่ขอบก่อน เหมือนจานสีนะครับ เหมือนเรามาทิ้งไว้ที่จานสีก่อน แล้วก็ลงรอยแตกก่อนนะครับ รอยแตกที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ค่อยๆปัดแบบนี้ครับ จุ่มน้ำไปด้วย บางครั้งเราจะใช้เทคนิค การเช็ดสีนะครับใช้ผ้าเช็ด แต่บางครั้งเราก็จะใช้วิธี เจือจางกับน้ำแทนนะครับ วันนี้ผมใช้วิธีเจือจางกับน้ำ ตรงตรงไหนที่เข้มเกินไปเราก็จะเช็ดออกนะครับ แค่นี้ครับ ลูบๆขึ้นไป แค่นี้ก็จะกลมกลืนแล้วครับไม่เป็นเส้นที่ เห็นชัดเจนนะครับ ก็จะจุ่มสี ที่เป็น สีน้ำตาลบ้างครับ ก็ใช้แปรงอันเดิมนะครับแปรงที่จุ่มสีเทา พอเราจุ่มครับก็จะเกิดสีแบบนี้ขึ้นมา นี่มันเยอะไป เราก็ล้างออก แล้วก็ไปจุ่ม โทนหลักของเราคือโทนน้ำตาล มันผสมมา ก็จะเกิดโทนสีใหม่ขึ้นมาอีกนิดๆครับเป็นสีคล้ายหินมากขึ้นครับเป็นสีน้ำตาล เห็นไหมครับ จะทำให้งานดูมีไฮไลท์ ไม่เป็นสีเดียวจนเกินไปนะครับ งานจะได้กลมกลืนกับชิ้นงานเดิม จะได้ดูไม่ เห็นเด่นชัดนะครับว่าเราทำขึ้นมาใหม่ หรือว่าเกิดการเสียหายขึ้นนะครับ ปัดปัดเหมือนแต่งหน้าคนนะครับ ลูบๆกันไปเลยครับ เดี๋ยวให้ดูชิ้นงานที่ เราทำ ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวจะทำตัวนี้ให้เสร็จก่อน ใช้วิธีเจือจางน้ำเอาครับ หรือถ้าลงเข้มเกินไป หรือถ้าเราลงเข้มแบบนี้นะครับ สีเขาเข้ม เราก็จะ ซับด้วยผ้านะครับ ก็จะเป็นอีก texture หนึ่งที่สวยขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ จะได้ความเป็นหินมากขึ้นถ้าใช้ผ้า ซับๆออกแบบนี้นะครับ ค่อยๆลามขึ้นไป ก็ใช้ผ้าซับ อีกที มันก็จะเกิดดึงสีขาวออกมาให้ได้นะครับ ก็จะทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นเห็นไหมครับไม่เป็นเส้น หายไปเลยครับกลมกลืนกันหมดเลย ใส่สีน้ำตาลเข้าไปบ้างครับเพราะว่าตรงนี้ เขาเป็นสีที่ขึ้นตะไคร่นะครับออกเหลืองๆเขียวๆน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็ใส่สีน้ำตาลลงไปนิดนึง แล้วก็ตามด้วย สีเทาเข้มนะครับ โทนสีหลักของเรา ก็ลูบกัน อย่าลูบเฉพาะแผลนะครับให้ลูบเลยขึ้นมา แบบนี้นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ คุณครับมันจะเป็นแผลยาวไปตรงนู้นเลยนะครับ นะครับแผลยาวมาจากตรงนู้นเลยแต่เราก็ทำให้เขา หายไปมองดูเป็นธรรมชาติเหมือนใหม่เลยครับ ดูไม่เป็นเส้นสีขาวที่ทุกคนกังวลนะครับว่าจะเป็นเส้นสีขาวแผล ครับข้อดีของการ ทำหินเทียมของเรานะครับ เพราะถ้าเป็นการปูกระเบื้องนะครับตรงนี้ ถ้ามันแตกฉีกร้าวแบบนี้แล้วก็ งานเข้าแน่ๆครับต้องรื้อกระเบื้องออกใหม่ เกือบหมดนะครับเพื่อที่จะปูใหม่ บางครั้งไปซื้อกระเบื้องก็ ไม่ได้ลายเดิมอีก ต่อให้ได้ลายเดิมมา สีก็ซีดจางไม่เท่ากันอีก นี่คือการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือทำเป็นผนังหินเทียมของเราเลยนะครับ ผนังหินเทียมปูนปั้น จะเสียหายยังไงเราซ่อมได้และเนียนเหมือนใหม่นะครับ โอเคครับก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปการทำสีหินเทียม ขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ